ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎก ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยายญาติโยม ก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ช่วงนี้ก็ได้นำเรื่องของ สัคคกถาโยมว่าด้วย อานิสงส์ของการรักษาศีลการให้ทานเนี่ย ได้เสวยทิพยสมบัตินะในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งนะ เป็นผลที่เกิดจากการให้ทานและก็การรักษาศีลหลายเรื่องที่ญาติโยมได้ติดตามรับฟังเนี่ย วันนี้ก็จะให้โยมฟังไปเรื่อยๆก่อนในช่วงนี้นะคือฟังเกี่ยวกับ เรื่องของ สวรรค์นะ โยม <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอาสวรรค์มาล่อให้โยมทำดีหรือเปล่านะ <laughs> คือเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าโยมนะว่าเมื่อทำเหตุนี้ ผลนี้ก็จะเกิดขึ้นได้นะผลนี้ เกิดขึ้นได้เพราะอาศัยเหตุนี้โยมคือว่าพระองค์ทรงแสดงธรรมะ เป็นกลางๆนะแสดงธรรมะเป็นกลางๆว่า คือเรียกว่า เมื่อพระองค์ทรงตรัสรู้ ธรรมะ อย่างไรเนี่ยก็นำมาแสดงอย่างนั้นนะโยมนะ ในเรื่องของ วิมานวัตถุนะโยมวันนี้ญาติโยมก็ฟังเรื่องของ วิมานวัตถุอีกก็แล้วกันนะ อาตมาได้เลือกเอาสิริมาวิมานโยมวันนี้ เรื่องของ หญิงโสเภณีหญิงงามเมือง ชื่อสิริมาโยม นางเป็นหญิงงามเมือง แต่มีศรัทธานะ มีศรัทธาเป็นพระอริยบุคคลเป็นโสดาบัน แต่ว่า เป็นโสดาบันแล้วนางก็เลิกเป็นหญิงงามเมืองนะโยมนะ ไอตอนเป็นปุถุชนอยู่ยัง ไม่ได้ฟังธรรมะก็เป็น หญิงงามเมือง นะเป็นหญิงงามเมืองพอได้ฟังธรรมะแล้ว ก็เลิกเป็น นะ ไม่สามารถที่จะไปทำหน้าที่ ไม่สามารถที่จะไปทำงานที่ ขายตัวเลี้ยงชีพแล้วนะ อันนี้เรื่องราวเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวอยากให้โยมได้ฟังในเรื่องพิสดารนะโยมนะ สิริมาวิมาน มีคาถาว่ายุตตาจะเตประอลังกตาเป็นต้น สิริมาวิมานนั้นเกิดขึ้นอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณ พระเวฬุวันกรันทกะนิวาปสถานกรุงราชคฤห์ สมัยนั้นหญิงโสเภณีชื่อสิริมา ที่กล่าวไว้ในเรื่อง ติดต่อมาในหนหลังอุตราวิมาน ตรงนี้เดี๋ยวถ้าโยมยังไม่ได้ฟังนะโยมก็ รอฟังเรื่องละเอียด ตอนที่อาตมานำเรื่องของ นางอุตรามาอ่านให้โยมฟังนะโยม เรื่องของนางสิริมาก็จะ ละเอียด ในสูตรนั้น แต่ตรงนี้ เดี๋ยวอาตมาเล่าย่อนิดหนึ่งก็แล้วกันนะเพื่อโยมจะได้นึกภาพออกว่า นางสิริมาเนี่ยเป็นหญิงงามเมืองเป็นหญิงโสเภณีที่อาศัยรูป ในการเลี้ยงชีพนะโยมนะ ทีนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยนางอุตราซึ่งเป็นพระอริยบุคคลเนี่ย นางอุตราเป็นพระอริยบุคคล เป็นลูกของเศรษฐีคือปุณณเศรษฐี เขาไปแต่งงานกับ ลูกของเศรษฐี ตระกูลหนึ่งแต่ว่าตระกูลสามีของนางอุตราเนี่ยเป็นตระกูลที่ไม่มีศรัทธานะโยม ไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใสในพระศาสนา เมื่อนางอุตราไปอยู่เนี่ย จะเป็นพ่อผัวแม่ผัว หรือสามีของนางอุตราเองนี่ก็ไม่อนุญาตให้ นางอุตรา ทำบุญให้ทานมาฟังธรรมะที่วัด <laughs> ไม่เปิดโอกาสให้นางได้มา อุปถากพระภิกษุสงฆ์มาเฝ้าพระพุทธเจ้าเลยเนี่ย นางก็ไม่ค่อยสบายใจนะอึดอัดใจมากที่มาอยู่บ้านของ สามีที่ไม่มีศรัทธาเนี่ยนางก็ไม่รู้จะทำยังไงโยม ตัวเองก็เป็นลูกสะใภ้เนี่ย พ่อผัวแม่ผัวก็ มีอำนาจอยู่แล้วนะ ก็พูดอะไรก็ไม่ได้โยมเขาไม่มีศรัทธา นางก็เลยส่งข่าวไปหาพ่อ คือปุณณเศรษฐีเนี่ย ว่าไม่ไหวแล้วนะ พ่อเนี่ยเอาลูกมาขังไว้อย่างนี้ ให้ลูกตายเสียยังจะดีกว่าเนี่ยนะทำให้ลูกเสียโฉมเสียยังจะดีกว่า มาอยู่บ้านมิจฉาทิฏฐิไม่มีความสุขเลยนะ ตายดีกว่า ที่จะให้เป็นอยู่อย่างนี้ ลูกอยากจะให้ทานลูกอยากจะฟังธรรม ก็บอกพ่อไปนะ พ่อก็เลยส่งเงิน มา 15,000 กหาปณะโยม ส่งเงินมา 15,000 กหาปณะมาให้แก่อุตรา ลูกสาวเนี่ยว่าถ้างั้น เธอเอาเงิน 11,000 กหาปณะเนี่ยไปจ้างหญิงงามเมืองชื่อสิริมาก็แล้วกัน เพราะว่าหญิงงามเมืองชื่อสิริมาเนี่ยเขาก็รับจ้างอยู่แล้วที่จะไปเป็นเมียชั่วคราวนะ มาปฏิบัติ ผู้ชายอยู่แล้วเนี่ย เธอไปจ้างเขา มาปฏิบัติสามี ของเธอ15 วัน นะ คือช่วงที่ เธอขออนุญาตสามี15วันเนี่ยมาวัดฟังธรรมะทำบุญต่างๆเนี่ย เธออาจจะไม่ต้องทำหน้าที่ภรรยาโยม แต่กลัวว่าหน้าที่ภรรยาจะบกพร่องเนี่ยเธอก็ไปจ้างหญิงงามเมืองคนนี้แหละมาปฏิบัติอุปถากสามีของเธอแทน <laughs> นางก็ เอาเงิน 15,000 เนี่ยไปจ้าง นางสิริมา เพราะว่านางสิริมานั้นจะมีค่าตัว ในการร่วมอภิรมย์เนี่ยคืนหนึ่ง 1,000 กหาปณะนะ คนที่จะ นำเอานางไปร่วมนอนอภิรมย์ด้วย จะต้องเสียค่าตัวคืนละ 1,000 กหาปณะ ถือว่าเป็นค่าตัวที่แพงมากโยมในยุคนั้นนะ คนมีเงินเท่านั้นแหละจึงจะได้นอนกับนางสิริมาเพราะ เป็น หญิงงามเมืองที่ สวยมากๆเลยแบบนั้นเถอะโยม เป็นคนดังระดับประเทศนะฮะ เป็นคนสวยระดับประเทศเลย นางก็ได้ รับ มาคือรับจ้างมาเป็นเมียชั่วคราว ให้กับสามีของนางอุตรา อันนี้วันหนึ่งนางอุตราก็ วันหนึ่งนางอุตราเนี่ย เตรียมโรงครัวที่จะ ทำข้าวปลาอาหารถวาย พระพุทธเจ้าแล้วก็ภิกษุสงฆ์นะ สามีของนางอุตราเองก็ได้มองลงไปที่โรงครัว คือสามีน่ะ ยืนอยู่บนปราสาทมองไปที่หน้าต่างนะ ยืนมองที่หน้าต่าง ไปเห็นนางอุตราเนี่ยกำลังขมุกขมอม เกี่ยวกับเรื่องของ การครัวการอาหารกับพวกคนใช้กรรมกรนะ สามีของนางอุตราก็หัวเราะเยาะเปรียบเลยภรรยาว่า หญิงโง่เนี่ยไม่รู้ไปทำอะไร ไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับพระสมณโคดมก็ไม่รู้อะไรลักษณะอย่างนี้นะ เพราะว่า แกก็ไม่ศรัทธาอยู่แล้วนะก็นึกหัวเราะขำขัน ภรรยาของตัวเองนะ นางสิริมาซึ่งมาอยู่บ้าน ของนางอุตราก็หลายวันแล้วนะคงจะเกือบจะครบ15วันแล้วล่ะ เห็นสามีนางอุตราเนี่ยไปหัวเราะ แสดงความคุ้นเคยกับ ภรรยาของตัวเองคือนางอุตรา นางก็มาคิดว่าเอ๊ะเศรษฐีบุตรคนนี้ ไปหัวเราะ ชมเชยกับใครนะ นางก็ รู้ว่าไปหัวเราะชมเชยกับ นางอุตรา นางก็เลยเกิดความอิจฉาขึ้นมา ริษยาขึ้นมา <laughs> ลืมตัวนะ ลืมตัวว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนนอกบ้านนะไม่ใช่เจ้าของบ้านนะ นางโกรธขึ้นมาทันทีทันใดเลยโยมโกรธนาง อุตราเนี่ย พอโกรธแล้วก็เดินลงไป ตั้งใจจะไปตักเอาน้ำมันเดือดๆไปรดไปราด ใส่นางอุตราด้วยความโกรธแค้นด้วยความอาฆาตด้วยความริษยานะ จะทำให้นางอุตราเสียโฉมโยม พอนางเดินลงไปตักน้ำมันเดือดๆเดินเข้าไปหานางอุตรา นางอุตราก็เลยแผ่เมตตาโยมแผ่เมตตาจิตไม่คิดโกรธ นางสิริมานะโยม พอไม่คิดโกรธแล้วก็แผ่เมตตาตั้งสัจจะถ้าเราโกรธเนี่ย ก็ขอให้น้ำมันมันลวกเราแต่ถ้าเราไม่โกรธนะน้ำมันอย่าลวกเราเลย นางตั้งสัจจะอย่างนี้ นางสิริมาก็ราดน้ำมันไปที่ตัวของนางอุตราโยม น้ำมันกลายเป็นน้ำเย็นนะโยม <laughs> ชโลม ร่างกายของนางอุตรานะ น้ำมัน ไม่ลวกโยมนี่อานุภาพของเมตตา ที่ไม่โกรธต่อนางสิริมา นางสิริมาก็จะไป ตักเอามาใหม่อีกรอบหนึ่งนะ พวกคนใช้กรรมกรเขาเห็นก็ วิ่งกลูเข้าไปนะโยม รู้ว่านางสิริมาจะมาทำร้ายเจ้านายตัวเอง วิ่งกลูเข้าไปจับดึงกระชากตบตี ทืบคนละเรียกว่ามากมาย นางตราก็ห้ามพวกทาสีคนใช้กรรมกรว่าอย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขา แล้วก็ประคับประคองโยมประคับประคองเอาน้ำมันมานวดให้อะไรต่างๆนางสิริมาก็เลยรู้สึกตัวว่าตัวเองเป็นคนภายนอกบ้าน <laughs> ตัวเองไม่ได้เป็นสามีของเศรษฐีบุตรนะ ตัวเองรับจ้างเข้ามาอยู่ก็เลยรู้สึกตัวขอโทษ นางอุตรา นางอุตราก็ พาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ในวัน มหาปวารณาโยมในวันมหาปวารณา คือวันขึ้น15ค่ำเดือน11โยม วันนี้พระพุทธเจ้าก็มาเสวยพระกยาหารที่บ้านของนางอุตรานี่แหละโยมนะ นาง อุตราก็ได้ทูลเรื่องราวทั้งหมด ให้พระองค์ทรงทราบนะ พระองค์ก็ได้ทรงตรัสคาถา หนึ่งคาถา4 บาทนะว่าอาโกเทนะชิเนโกทัง อาสาตุงสาธุนาชิเน ชิเนนะกัทริยังทาเดนะสัจเจนาริกาวาทินังโยม พึงเอาชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธเอาชนะ คนตระหนี่ เอาชนะคนไม่ดีด้วยความดี เอาชนะคนตระหนี่ด้วยการให้แล้วก็เอาชนะ คนพูดหล่อแหละด้วยคำจริงนะ พอพระองค์ทรงตรัสคาถานี้จบเนี่ย นางสิริมาซึ่งตั้งใจฟังอยู่ ก็บรรลุเป็นพระโสดาบันนี่โยมนางบรรลุเป็นพระโสดาบัน เมื่อนางบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้ว นางก็สละ งานที่เศร้าหมอง คือสละ การเป็นหญิงโสเภณีนะโยมนะเพราะว่านางบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ย เมื่อนางสละ การงานที่เศร้าหมองคือการเป็นหญิงโสเภณีแล้วนางก็ได้ตั้งสลากภัต8กองแก่พระสงฆ์ทุกวันโยม นะนางตั้งสลากภัต8กอง คือพระสงฆ์จะมารับภัตตาหารที่บ้านของ นางสิริมานี่ทุกวันวันละ8ที่นะ จนกระทั่งนาง ได้ล้มป่วยนี่แหละโยม ก่อนที่จะมาเกิดเรื่องของสิริมาวิมานเนี่ย ที่อาตมาจะอ่านให้โยมฟังเนี่ย เรื่องราวที่ย่อๆนะเรื่องย่อๆความเป็นมาของนางสิริมาก็เป็นอย่างนี้นะโยมฟังย่อๆไปก่อนโยมเดี๋ยวโอกาสต่อไปโยม ถ้าอาตมานำเรื่องของนางอุตรามาบรรยายให้โยมฟังเนี่ย โยมก็ค่อยฟังเรื่องพิสดารนะ เนี่ยอาตมาย่อมาก็ วันนี้ก็หมดไปครึ่งแล้วโยม <laughs> หมดไปครึ่งเวลาแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวโยมมาฟังเลยว่าเรื่องสิริมาวิมานเนี่ย เป็นอย่างไร เดี๋ยวโยมฟัง เริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะโยม <laughs> พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเวฬุวันกรันทกะนิวาปสถานกรุงราชคฤห์ สมัยนั้นโสเภณีชื่อสิริมา ที่กล่าวไว้ในเรื่องติดต่อ มาในหนหลังคืออุตราวิมานนั้น สละ งานที่เศร้าหมองคือการเป็นโสเภณี เพราะบรรลุโสดาปัตติผลได้ตั้งสลากภัต8กองแก่พระสงฆ์ ตั้งแต่ต้นมา ภิกษุ8รูปก็มาเรือนของนางเป็นประจำนางสิริมานั้น กล่าวคำเป็นต้นว่า โปรดรับเนยใสโปรดรับนมสด แล้วบรรจุบาตรของภิกษุเหล่านั้นจนเต็ม ของที่ภิกษุหนึ่งได้ไปย่อมพอแก่ภิกษุ3รูปบ้าง4รูปบ้าง นางถวาย บิณฑบาตโดยค่าใช้สอย16กหาปณะทุกวัน เป็นนิจทานนะโยมนะ นิจทานทานที่ให้ทุกวันวันละ16กหาปณะ ก็คือ8ที่นะโยม8กอง8กองนี้อาจจะเป็นกองละ2กหาปณะโยม ท่านบอกว่ากหาปณะ1เท่ากับ4บาทมคธในสมัยก่อนนะโยมถือว่าแพงพอสมควรนะ ต่อมาวันหนึ่งภิกษุรูปหนึ่งฉันสลากภัตกองที่ครบ8นะก็คือไป8รูปโยมองค์นี้ท่านได้ เป็นรูปที่8นะ ในเรือนของนางสิริมาแล้วก็ไปยังวิหาร แห่งหนึ่ง ไกลออกไป3โยชน์ คือฉันแล้วก็ไปอีกวัดหนึ่งนะโยมห่างจากนี่3โยชน์โยม ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายจึงถามภิกษุรูปนั้นว่า ผู้มีอายุ ท่านรับภิกษาที่ไหนจึงมาที่นี่ เธอตอบว่าผมฉันสลากภัตกองที่8ของนางสิริมา ทีนี้ภิกษุก็ถามว่าผู้มีอายุนางสิริมาถวายสลากภัตนั้นยังน่าพอใจอยู่หรือคืออาหารของนางน่ะดีไหม ภิกษุนั้นจึงพรรณนาคุณของนางว่าผมไม่อาจจะพรรณนาอาหารของนางได้ นางถวายแต่ของประณีตเหลือเกินเป็นของดีๆทั้งนั้นเลยโยม ของที่ภิกษุหนึ่งได้ไปยังพอแก่ภิกษุ3รูปบ้าง4รูปบ้าง แต่การเห็น นางต่างหากที่สำคัญกว่าไทยธรรมของนาง จึงอยู่หญิงนั้นงามเห็นปานนี้หญิงนั้นงามเห็นปานนั้น <laughs> ไม่สำรวมอินทรีย์โยม <laughs> ไปฉันบ้านโยมก็ ไปเห็นหน้า อุบาสิกานะ เห็นหน้านางสิริมานี่งามจริงๆนะโยมนะไปสนใจในความงามของนางซะแล้วโยม และนางก็เป็นคนงามจริงๆด้วยนะเรียกว่าสวยระดับประเทศเลยว่างั้นเถอะ การได้ฉันอาหารอันอร่อยๆนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะ อาหารดีๆของนางนี่ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าการได้เห็นหน้าของนางนี่ มันดีกว่า มันสำคัญกว่าไทยธรรม ภิกษุก็คุยกันนะ ลำดับนั้นภิกษุรูปหนึ่งฟังคำพรรณนาคุณของนางสิริมานั้นแล้ว แม้ไม่ได้เห็นตัวก็เกิดสิเนหา โดยได้ยินเท่านั้น เพียงแค่ได้ยินชื่อ เพียงแค่ได้ยินกิตติศัพท์ความงามนะเกิดความรักใคร่ขึ้นมาทันทีทันใดเลยโยม รักโดยอาศัยตัณหาเลยนะโยมเนี่ยนะมีตัณหาเข้าแทรกเลย พอได้ยินเนี่ย แสดงว่าไม่กำหนดเสียงนะ ไม่กำหนดเสียง ไม่ให้ยินดียินร้ายโยม ทีนั้น จึงบอกพรรษาสุดท้ายของตนแล้วถามภิกษุรูปนั้นซึ่งยังอยู่ ฟังคำของภิกษุนั้น ว่าผู้มีอายุพรุ่งนี้ท่านเป็นพระสังฆเถระ ก็จะได้สลากภัต กองที่8ในเรือนหลังนั้นโอ้พรุ่งนี้ก็เป็นวาระ ของภิกษุรูปนี้พอดีพอดีเลยโยมรูปที่รักใคร่นางสิริมานี่แหละโยม พรุ่งนี้ท่านจะได้ไปฉันบ้านนางสิริมา อยากจะไปเห็นหน้านางเหลือเกินนะ ทีนี้พออรุณขึ้นตอนเช้าตรู่ก็เข้าไปยืนยังโลงสลาก ไปจับสลากนะ เป็นพระสังฆเถระได้สลากภัตกองที่8ในเรือนของนางสิริมา ในเวลาที่ภิกษุ ซึ่งฉันเมื่อวันวานกลับไปแล้วโรคชนิดหนึ่งก็เกิดขึ้นในเรือนร่างของนาง เมื่อวานเนี่ยคุยกันอยู่พอดีพอดีโยมนางสิริมาเกิดป่วยขึ้นมากระทันหันนะ เพราะฉะนั้นนางจึงนอนเปลื้องเครื่องประดับทั้งหลาย นาง ขณะนั้นทาสี ขณะนั้นเหล่าทาสี คือเหล่าทาสีคนรับใช้ของนางสิริมานะ เห็นภิกษุทั้งหลายมาเพื่อรับสลากภัตกองที่8จึงบอกนาง นางไม่อาจจะไปวางอาหารลงในบาตรด้วยมือของตนเอง คือเมื่อก่อนนางก็มาถวายด้วยมือของตนเองนะ แต่ตอนนี้ป่วยหนักมากโยมลุกขึ้นมาไม่ได้เลย หรือ ไม่อาจที่จะนิมนต์ให้ท่านนั่งได้ ได้ใช้ แต่เราทาสีเท่านั้น สั่งว่าแม่คุณเอ๋ยพวกเจ้าจงรับบาตรนิมนต์ให้ท่านนั่ง ให้ท่านดื่มข้าวต้มถวายของเคี้ยว เวลาอาหารจงบรรจุบาตรให้เต็มแล้วถวาย ทาสีเหล่านั้นรับคำว่าดีแล้วแม่นายแล้วนิมนต์ให้ท่านเข้าไป ให้ดื่มข้าวต้มถวายของเคี้ยว เวลาอาหารบรรจุอาหารเต็มบาตรแล้วก็บอกนาง นางก็กล่าวว่าพวกเจ้าจงช่วยกันพยุงเราไป ฉันจักไหว้พระผู้เป็นเจ้า อันนี้ก็เป็น ธรรมดานะโยมเป็นคุณธรรมของพระอริยบุคคลเลยนะ เพราะว่าพระอริยบุคคลนั้นจะมีความเลื่อมใสในพระสงฆ์มากโยมไม่ว่าพระสงฆ์นั้นจะเป็นใครรูปไหนนะ จิตใจของ พระอริยบุคคลนั้นจะ วางจิตให้เสมอในพระ ซึ่งเป็นนักบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ย นางก็อยากจะมากราบมาไหว้ อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นความอ่อนน้อมถ่อมตนของพระโสดาบันโยม นะ ก็ให้พวกคนใช้เนี่ยพยุงตัวของนางมาเพื่อที่จะมาไหว้พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย แล้วทาสีเหล่านั้นก็ช่วยกันพยุงนาง ไปหาภิกษุทั้งหลาย8รูปนะที่นั่งอยู่ ไหว้ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเรือนร่างที่สั่นเทาอยู่ โยม คงจะป่วยหนักจริงๆนะ ภิกษุนั้นก็คือรูปที่หลงรักนางสิริมาตั้งแต่ตอนอยู่วัดนั่นแหละโยม ดูนางแล้วก็คิดว่านางกำลังป่วยรูปยังงามถึงเพียงนี้ เวลานางไม่ป่วย ประดับด้วยอาภรณ์ครบถ้วน จักงามสักเพียงไหน โอ้โหโยมไปปรุงแต่งนะเรียกว่า โยนิโสผิดโยม เรียกว่าพิจารณาโดยไม่แยบคายนะไปใส่ใจในความงาม ไม่ใส่ใจในอสุภะโยมเนี่ย ขณะนั้นกิเลสที่สะสมไว้หลายโกฏปีของภิกษุนั้นก็ฟุ้งขึ้นเรียกว่าอนุสัยที่นอนเนื่องมาหลายภพหลายชาติเป็นโกฏปีนะ พอใส่ใจโดยไม่แยบคายในความงามของเพศตรงข้ามมันก็ฟุ้งขึ้นมาโยม ภิกษุนั้นไม่มีญาณไม่มีปัญญาที่จะวิเคราะห์วิจัยธรรมะลงสู่ อสุภะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะนึกถึงแต่ความงามโยมไม่มีปัญญาญาณนะ ไม่อาจฉันอาหารได้ อาหารดีๆที่เขาใส่ไว้ลงในบาตรโยมฉันไม่ได้เลยโยมครุ่นคิดนะ ถือบาตรกลับวิหารปิด บาตรเก็บไว้ณที่แห่งหนึ่ง คลี่ชายจีวร ลง ปูนอน <laughs> ขณะนั้นภิกษุผู้สหายรูปหนึ่งแม้อ้อนวอนก็ไม่อาจให้เธอฉันอาหารได้ภิกษุนั้นก็อดอาหารแล้ว โอ้โหโยมความรัก ทำให้คนตาบอดนะ แต่ว่าความรักทำให้คนตาบอดลืมทุกสิ่งทุกอย่างโยม บุคคลผู้มีคุณมีพ่อแม่เป็นต้นก็ลืมหมดโยมภิกษุรูปนี้ก็ลืมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด เพราะตัณหาความอยากราคะความกำหนัดกำลังครอบงำจิตใจของท่านอยู่โยม อาหารก็ฉันไม่ได้โยมนอนคุมโปงอยู่บนเตียงนะ น่าเห็นใจมากโยมเนี่ยจะทำยังไง เวลาหมดแล้วโยมเดี๋ยวโยมมาฟังต่อให้จบนะ เอาละวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร